สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็ได้เกียรตินะครับ มาร่วมงานนะครับ meeting ครับรถบรรทุก นี่ก็จัดเป็นเขาเรียกว่าอะ อะไรเดียวว่างบ งบเหลืองบเหลือนะครับอ่านานๆจัดที นี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอ่า AFKANN GROUP นะครับอ่าเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็เชิญรถอ่าเพื่อนร่วมงานนะครับอ่า ทีมงานต่างๆครับมา อ่าจะเป็น เอส พี วาย นะครับอ่าก็ เกือบหมดนะครับอ่าเกือบมายกทางบ้านมาเหมือนกัน จริงๆก็มาไม่ทันนะครับจริงๆจะไป ที่ตั้งขบวนแรกๆนะครับอ่าที่สนามนะครับใกล้โรงพยาบาลยะหริ่งครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับอ่ะ พอดีมุมที่ผมถ่ายมันต้องถ่ายฝั่งนี้ครับจะให้เห็นหน้านะครับ นี่ มีของมาตาด้วยนะครับ นี่เป็น พื้นที่ก็เจ้าภาพเลยอัฟกานกรุ๊ปนะครับเดี๋ยวประเดี๋ยวผมจะไปไล่เลียงรถแต่ละคันกันนะครับอ่านี่ก็ จัดอ่าให้เข้า ที่เข้าทางสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอ่าการ เจาะ เข้าที่เข้าทางอยู่นะครับ อาจจะช้าหน่อยพอดีว่าเนื้อที่มัน จำกัดนะครับอ่าก็เลยต้องใช้เวลาสักนิดนึง เสียดายเลยไม่ได้ทันตอนแกเคลื่อนขบวนมานะครับ ไม่งั้นจะได้ดูดีหน่อยนะครับ อ่า นี่ก็เดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละคันไปเดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็จอดหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้อ่ะ มาดูแก แต่ละคันกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถห้างครับอ่า ไม่มีคัสตอมเลยนะครับ ส่วนใหญ่แถวบ้านก็จะมี แบบรถห้างครับส่วนเยอะนะครับถ้าจะเป็นคัสตอมนี้ตัวโยงก็ต้อง ให้แสงอรุณนะครับอ่าถ้าสามจังหวัดนี่ก็ แกเป็นสไตล์คัสตอมนะครับสั่ง ทำเลยนะครับรถคันหนึ่ง อาจจะดูไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับอ่าส่วนใหญ่เป็นรถห้างนะครับอ่าก็มาถ่ายในนามเกียรตินะครับอ่าเขาเชิญมานะครับ ก็เป็น เอส พี วาย ครับมีหมดเลยสามสี่สามแปดนะครับอ่าสองสี่ ไม่รู้สองแปดมีไหมนะครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นสามสี่สี่กับสามแปดนะครับแล้วก็สองสี่ อ่าอันนี้ก็เป็นของพี่เดียวนะครับปัตตานีนภัสรุ่งกิจนะครับ อ่าก็เป็นรถห้างเหมือนกันอ่าแล้วก็มาจัด แต่งนะครับอ่าไม่ได้คัสตอมมานะครับสั่งทำ ต่อไปมาชมฝั่งข้างหลังผมเมื่อกี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นของเจ้าภาพนะครับอ่าอัฟกานกรุ๊ปนะครับ ก็จะเป็นรถห้างเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิวสุนะครับ เป็นอิวสุ เก้าห้าสองร้อยสองสี่นะครับมีหมดเลย ก็จะจัดทรงหล่อนะครับ นี่ก็สามสี่สี่นี่ก็เป็นคุณปู่นะครับร็อก นี่สองสี่เหมือนกัน สองสี่ ตัวนี้ถ้าจัดสีใหม่นะครับแหมเป็นโครเมียมนี่ผมว่าหล่อเลยนะครับ มีตัวโชกุนนะครับสามแปดตัวหนึ่ง สามสองครับ G X Z อืมหัวละแกผมพาง โอเคก็ อาจจะรีวิวแบบละเอียดอ่าไม่ค่อย ไม่ค่อยอ่าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารถส่วนใหญ่จะเป็นรถห้างครับอ่าเขาก็รู้ๆกันนะครับรายละเอียดต่างๆ ไม่ได้อ่า ตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับ ถ้าเป็นคัสตอมนี่ผมก็น่าจะละเอียดนิดนึงครับเดี๋ยวเข้าไปใกล้กับตัวรถอ่านี่ก็ไม่มีสักคันเลยนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ